โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเนตก็อยู่กับน้องนันท์ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่ะ เราอยู่กันที่อเมริกา น้องนันท์ได้วีซ่ามาแล้วค่ะ ที่อเมริกา เป็นยังไงบ้างเอ่ย วันแรกที่ได้วีซ่า เดี๋ยวก่อน จริงๆแล้วพี่เนตก็อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นพี่เนยไปแต่ง
ใช่ เนตได้ไปแต่งงานที่เมืองไทย <laughs> แล้วก็เผอิญว่าวันที่น้องไปสัมภาษณ์เนี่ย ก็อยู่ที่เมืองไทยด้วย ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันแรกที่ได้วีซ่า
ค่ะอยากพูดถึงวันแรกมากเลยค่ะเข้าไปนี่ตื่นเต้นมากเลย
อือฮึ
ก็มีประหม่าด้วยกลัวด้วยแต่ว่าก็ทำเต็มที่ที่สุดเพราะเราก็เข้าไปแบบความจริงใจจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ โดนปฏิเสธมาแล้ว2รอบ ครั้งนี้ก็คือรอบที่3 แต่ว่าผ่าน เย้
อยากพูดถึงตอนไอ้นี่ตอนที่พี่เนตตอนออกมามากเลยอะ
ดีใจด้วยนะคะ อ่ะฮะ Go ahead.
หนูแบบเดินออกมาแบบ แล้วก็แบบพี่เนตก็ยืนรออย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบพี่เนต
<laughs> เซอร์ไพรส์
หนูก็เข้าไปกอดแล้วพี่เนตก็แบบเข้ามากอดแล้วพอตอนเดินออกมาตอนเดินออกจากสถานทูตใช่ไหมพี่เนตก็น้ำตาไหลคือแบบ
sensitive มากค่ะ emotional ง่ายมาก <laughs> คือในการทำวีซ่าให้กับน้องเนี่ย คือเนตพยายามทำมาให้แล้ว คือหลายปีมาแล้วค่ะ จนน้องได้วีซ่ามาก็เลยดีใจมากเลย หลายปีแล้วก็หลายครั้งที่เขาโดน reject อ่ะ แบบมันหลายรอบมากเลยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ดีใจที่ทุกวันนี้น้องมาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วเขาก็พยายามปรับสภาพที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่นี่อะค่ะ ใช่
มาวันแรกก็เหมือนจะเป็นภูมิแพ้เลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าที่เท็กซัสที่เนตอยู่อ่ะ มันเป็นแบบอากาศแห้งๆ มันไม่เหมือนที่เมืองไทยที่แบบว่า humid all the time อะไรเงี้ยค่ะ มีแบบเป็นไอน้ำอะไรเงี้ย แต่ที่นี่จะเป็นแบบแห้งๆ แต่ก็สภาพอากาศดีกว่าที่เมืองไทยเยอะเลยใช่ไหมน้องนัน
ถ้านับค่าฝุ่นที่เมืองไทยก็ดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ที่นี่แทบไม่ค่อยมีฝุ่นเลย แล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใส ใช่ส่วนตอนนี้ที่มีปัญหามากที่สุดก็คือเราไม่สามารถที่จะออกเดินทางไปข้างนอกตามปกติได้แล้วนะคะ เพราะตอนนี้ก็คือไวรัสระบาด แล้วก็โรงเรียนที่น้องสมัครไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้มีการแบบหยุดเรียนก่อน แต่ว่าคือของน้องเนี่ยคือเรากำลังรอยังไงกระบวนการของเรื่องวีซ่าของน้องอยู่นะคะ ก็คือทำเรื่องอยู่นะคะ เป็นวีซ่านักเรียน เราก็ต้องรอต่อไป <laughs> ส่วนของเนตรก็เพราะว่า เนตรก็มีเวลาเยอะเลยตอนนี้พยายามจะตัดต่อวิดีโอเก่าๆอัปโหลดลง แล้วก็จะเอาวิดีโอเนี้ยอัปโหลดลงก่อน อยากจะให้อัปเดตสถานการณ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนตรมีเวลาเยอะมาก หลังจากที่มีไวรัสเขามีการปิด สถานที่ต่างๆเนาะร้านอาหารที่ทำงานรวมด้วย งานของที่เนตรทำอยู่เนี่ย งานเนตรคือเป็นงานรับสายที่แบบแปลภาษาทางโทรศัพท์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแปลให้กับทางหมอ แล้วก็คนป่วยเป็นคนไทยอะค่ะ แปลจากไทยเป็นอังกฤษ แต่ตอนนี้ก็คือตามคลินิกต่างๆเนี่ยเขาปิดก็เลยงานไม่ค่อยแทบไม่ค่อยมีอะค่ะ แล้วส่วนเรื่องการเรียนต่อของเนตรก็คือเนตรก็คือรอ โรงเรียนเปิด ใช่ ส่วนน้องนันก็รอเราก็เลยมีเวลาว่างกันทั้งวันเลย <laughs> ช่วงนี้ค่ะ ก็คิดว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีวิดีโอเป็นวิดีโอเกี่ยวกับที่บ้านกิจกรรมนะคะ ต่อไปนี้ <laughs> ประมาณนี้จนสถานการณ์ข้างนอกดีขึ้นเนาะ แล้วน้องนัน มีอะไรอยากจะแชร์เพื่อนๆหรือเปล่าคะน้องนัน
ค่ะณตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
<laughs> ตอนนี้ส่วนใหญ่หนูทำอะไรอยู่ที่บ้านคะ
ก็ อ่านอังกฤษเขาบังคับ
<laughs>
เล่นเปียโนเขาบังคับ <laughs> จริงๆก็เป็นการฝึกพัฒนาการอีกแบบหนึ่ง ก็ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆค่ะ
ใช่
ก็สนุกดีฮะ
อือหือ ใช่ค่ะ
แต่ที่บังคับสุดๆเลยฮะ พาไปจิมเขาบังคับ
ใช่ พาไปจิม ก็ตอนนี้เน่น้ำหนักขึ้น <laughs> กินกับน้องอยู่กับน้องเล่นกับน้องอยู่บ้านบ่อยมาก เราแทบไม่ได้ออกไปไหนกันเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเน่จะพยายาม กิน healthy แล้วก็พยายามออกไปเดินหรือขยับร่างกายมากขึ้น <laughs> เนาะน้องนะเนาะเราก็จะพยายามด้วยกันนะคะ แล้วก็ โอเค เป็นวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอแรกกับน้องนันที่อเมริกาเราจะเน่เลยอยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆรู้จักนะคะ น้องนันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยววิดีโอต่อไปแล้วก็จะพยายาม อาจจะเป็นวิดีโอเก่าที่เนตพยายามปล่อยออกมา หรือไม่ก็วิดีโอที่กิจกรรมที่เราทำกันอยู่ที่บ้านนะคะ โอเค
ส่วนคำแนะนำของหนูนะคะ ก็ หลีกเลี่ยงที่ผู้คนพลุกพล่านนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พยายามล้างมือ บ่อยๆ ล้าง ให้ได้อย่างน้อยประมาณ 20 วินาทีนะคะ โอเค งั้นก็ขอจบแค่ตรงนี้นะคะ โอเค บาย
บาย
Oh. What's going on, honey?
Picking up my sister.
It's right here.
You saw her?
Oh, this is it.
Okay.
It's B2. Oh, right here.
อยากน้องนี่
<laughs> Oh, my baby. <laughs>
Every time.
Oh. No. Welcome to America. Yay. <laughs>